วันนี้ออฟกับที่สุดนะครับเราอยู่กับที่สุดรถไฟฟ้าคันแรกของโลกจากโรลส์รอยซ์กับรุ่น Spectre นะครับบอกเลยว่าคันจริงเนี่ยอาจจะมี detail เยอะกว่าที่หลายคนเคยรู้นะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
Just like a dream. Yeah, you and me. Can't help I feel it's so unreal. Stay high with you. Your silhouette.
ทุกคนครับผมเชื่อว่าหลายคนคงจะมีคำถามนะว่าทำไมโรลส์รอยซ์ครับเพิ่งเปิดตัวรถไฟฟ้าคันแรกของเขาเนี่ยในช่วงนี้นะครับทั้งๆที่จริงๆเนี่ยหลายค่ายเปิดตัวมาก่อนหน้านี้นานกันแล้วนะครับต้องบอกว่าขอย้อนกลับไปครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย คุณชาโรสครับผู้ร่วมก่อตั้งโรลส์รอยซ์เนี่ยเขาอยากจะเอารถไฟฟ้าเนี่ยมาขายจริงตั้งแต่ช่วงนั้นเลยนะเพราะเป็นรถที่ทั้งแบบไม่ปล่อยมลพิษนะครับไม่มีแรงสั่นสะเทือนเสียงเงียบขับขี่ก็นุ่มสบายแต่สมัยนั้นเนี่ยเรื่องแบตเตอรี่ใช่ไหมครับกับเรื่องสถานีชาร์จเนี่ยมันยังเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้พัฒนารถออกมาขายจริงหนึ่งคันเนี่ยมันยากมากในแง่ของคนใช้งานด้วยแต่ตอนนี้เขาพร้อมแล้วครับแล้วเขาใช้เวลาในการทดสอบรถคันนี้กว่าสองล้านห้าแสนกิโลเมตรนะถ้าเทียบกับการขับรอบโลกเนี่ยนานถึงหกสิบสองรอบเลยทีเดียวนะครับเพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าเจ้าคันนี้เป็นโรลส์รอยซ์ไฟฟ้าคันที่สมบูรณ์แบบคันหนึ่งเท่าที่โรลส์รอยซ์เนี่ยเคยผลิตมานะครับลองดูสิครับดีไซน์ภายนอกเนี่ยเรียกได้ว่ามีการเนี่ยปรับดีไซน์ใหม่หมดนะครับเส้นสายที่ใช้นะครับเป็น T-plane stroke นะครับลองดูครับจากด้านหน้านะเออเส้นแบบแนวตั้งขึ้นมานะครับ uplift flow นะครับแล้วก็ไหลลื่นครับไปจนถึงด้านหลังของตัวรถเส้นหลังคาครับที่ลาดลงครับแล้วก็เส้นทางด้านล่างครับนี่ wafting line ครับทำให้ตัวรถเนี่ยรู้สึกมีการเคลื่อนไหวครับแม้ตัวรถจอดอยู่แบบนี้ก็ตามมันแสดงถึงความสง่างามความตระหง่านของตัวรถนะครับเขาบอกว่ามันสง่างามเนี่ยเหมือนกับเรือยอชแบบนั้นเลยนะครับทุกคนลองดูดิแล้วมันสวยนะนะครับและสีนี้ครับที่เราเห็นเนี่ยเป็นสี two-tone ของเขาคือสี Chartreuse นะครับเป็นสีแบบว่าเครื่องดื่มของฝรั่งเศสนะครับมันจะมีความแบบโทนมันจะเปลี่ยนไปตามแสงนะครับที่มันตกกระทบอย่างตอนนี้เราอยู่ในสตูดิโอนะครับแสงก็จะเป็นโทนแบบนี้นะที่ทุกคนเห็นนะครับแต่ถ้าอยู่กลางแจ้งกลางแดดเนี่ยสีก็จะเปลี่ยนเป็นอีกโทนหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าสีคันจริงเนี่ยสวยมากนะครับแล้วก็บนหลังคาเนี่ยจะเป็นสี two-tone สี Black Diamond นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นครั้งแรกอีกเหมือนกันครับที่ Rolls-Royce เนี่ยนำเสนอสี two-tone ครับแบบ Aero two-tone นะครับคือเราสามารถปรับเลือกได้แต่ว่าสี two-tone ของเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่ฝากระโปรงรถหลังคาไปถึงฝาด้านท้ายรถนะครับแต่ถ้าใครครับที่อยากได้นะครับสี two-tone แบบเดิมคือ upper two-tone ก็คือตั้งแต่ตรงนี้ครับ เสาตรงนี้ขึ้นไปเป็นสีโทนหนึ่งก็สามารถเลือกได้เหมือนเดิมอีกเช่นกันนะครับการดีไซน์แบบนี้ความลื่นไหลแบบนี้ครับทำให้เจ้า Spectre คันนี้ครับเป็นรถที่ลู่ลมที่สุดตั้งแต่ Rolls-Royce เคยผลิตมาในจักรวาลนะฮะค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเนี่ยเพียง ศูนย์จุดสองห้า เท่านั้นถือว่าลู่ลมมากๆเลยสำหรับรถเขาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูดีไซน์ด้านหน้าตัวรถกันดีกว่า
Tell me your story. Tell me what made you change.
โรลส์รอยซ์นะครับถือว่าเป็นรถหนึ่งในไม่กี่แบรนด์นะที่ขับมาแต่ไกลครับเห็นเนี่ยเป็นกิโลเนี่ยรู้เลยว่าคันนี้คือยี่ห้อโรลส์รอยซ์นะครับเรียกได้ว่าเขาคงเอกลักษณ์ของตัวรถเอาไว้ได้ต่อเนื่องนะครับเหนือกาลเวลา Timeless แบบนั้นเลยนะครับ แม้ว่าเขาทำรถไฟฟ้าก็ตาม เขาบอกว่าคอนเซปต์ของเขาในการออกแบบคือ Rolls-Royce first ครับ and an electric car second นะครับคิดถึงเอกลักษณ์ของ Rolls-Royce มาเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วค่อยใส่ในความเป็นรถไฟฟ้าตามเข้ามาทีหลังนะครับ สังเกตเนี่ยจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงใน detail ต้องบอกว่าเยอะนะครับ แต่ว่าลองตามผมมาดูใกล้ๆครับ อย่างแรกเลยนะครับ นี่เลยครับ สัญลักษณ์นางฟ้า Spirit of Ecstasy ครับ มีการออกแบบใหม่หมดนะครับ เพื่อให้เข้ากับตัวรถไฟฟ้าและมีความลู่ลมมากยิ่งขึ้น เขาบอกว่าเขาใช้เวลาออกแบบเนี่ยนานกว่า แปดร้อยสามสิบ ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ได้เนี่ยสัญลักษณ์นางฟ้าเนี่ยเวอร์ชันใหม่ออกมา สังเกตได้ครับว่าอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่นางฟ้าครับก้าวเท้าซ้ายออกมาแล้วนะครับผม ปกติเนี่ยจะยืนครับสองเท้าคู่กันเสมอกัน และสังเกตว่านางฟ้าเนี่ยจะก้มตัวต่ำลงนะครับ แล้วปีกเนี่ยจะมีความลู่ลมมากขึ้น เออให้เหมาะสมกับ aerodynamic ของตัวรถมันเลยทำให้หนึ่งที่เป็นสาเหตุทำให้ตัวรถมันลู่ลมมากขึ้น และตรงนี้ครับถ้าเราล็อกรถครับสัญลักษณ์นางฟ้าก็จะเก็บซ่อนเอาไว้ครับเหมือนเดิมเป็นเอกลักษณ์ของเขาเพื่อป้องกันการโจรกรรมนั่นเอง และตรงนี้ครับกระจังหน้าโหตระหง่านมากครับ นะครับสัญลักษณ์เหมือนเป็นวิหารแพนธีออนนะครับเป็นเอกลักษณ์ของโรลส์รอยซ์เขายังเก็บไว้อยู่นะ คือปกติเราจะชินกับกระจังหน้ารถไฟฟ้าแบบทึบเพื่อให้มันลู่ลมแต่แบบนี้ครับเขาออกแบบให้มันสมดุลเนี่ยยังคงความเป็นเอกลักษณ์ไว้อยู่ grille ตรงนี้ที่เห็นครับมันจะเฉียงออกสองข้างนะมันจะเฉียงแบบนี้ครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับเพื่อรีดอากาศครับให้มันไหลผ่านด้านข้างของตัวรถออกไปนะ เพราะคันนี้มันไม่มีเครื่องยนต์ไง มันไม่ต้องการการระบายความร้อนจากอากาศที่เข้าผ่านตัวรถ เออ และเป็นโครเมียมชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ พร้อมโลโก้โรลส์รอยซ์เป็นเอกลักษณ์ของเขา และไฟหน้าครับเป็น Split Headlight Design นะครับ เหมือนที่อยู่ในรุ่น Phantom ไง อันนี้ไฟส่องสว่างตัวรถ อันนี้ครับ Daytime Running Light นะครับ กับไฟเลี้ยว เออ มันจะอยู่ในเส้นนี้เหมือนกัน แล้วลองดูดิ แสงเงาที่ตกกระทบด้านหน้าเนี้ยบอกว่าสวยมากๆ มันทำให้เฉดสีเนี่ยมันดูแบบมีมิติมากขึ้น ดูสง่างามแม้ว่าตัวรถจะจอดอยู่ และลองดูชายกันชนด้านล่างครับ ตกแต่งด้วยสีดำเงาแบบนี้ เออคู่กับแถบโครเมียม และลองดูดิ ขนาดเซ็นเซอร์ระบบความปลอดภัยตรงกลางที่เขาดีไซน์มาครับ มันยังดูดีมีดีไซน์อ่ะ เออ มีสไตล์ของเขานะ ถือว่าอันเนี้ยคือเป็นเอกลักษณ์โรลส์รอยซ์ที่เขาอ่ะคงไว้ได้จริงๆ ลองมาดูครับ ด้านข้างของตัวรถ อย่างที่เราบอกไปนะ นอกเหนือจากเส้นสายครับ ที่มันมีความ flow สง่างามเหมือนเรือยอชต์เนี่ย ล้อครับ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของโรลส์รอยซ์ครับ ที่ใช้ล้อใหญ่ครับ ถึงขนาด ยี่สิบสาม นิ้ว ก่อนหน้านี้ในตัวเลือกของรถโรลส์รอยซ์จะมีให้เลือกแค่ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ อันนี้มาแล้วครับ พร้อมนี่ลวดลายครับ Seven Spoke Part Polish นะครับ มีการขัดเงาบางส่วนคู่กับสีดำ แต่ถ้าใครเนี่ยอยากได้ลวดลายอื่นนะครับ หรือว่าเป็นปัดเงาทั้งวงเลยก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน และตรงนี้ครับ เอกลักษณ์โลโก้โรลส์รอยซ์เนี่ยที่มัน fix เอาไว้แม้ว่าตอนขับรถก็ตามเนี่ยยังคงอยู่ เพื่อให้เราเห็นถึงความสง่างามของตัวรถ แม้ว่าเราจะขับอยู่ก็ตามจากภายนอกเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลย ว่ามันคือโรลส์รอยซ์นั่นเองนะครับยางที่ให้มานะครับเป็นยาง Pirelli พี ศูนย์ ด้านหน้าครับหน้ากว้าง สองห้าห้า ด้านหลังจะใหญ่กว่านะครับขนาด สองเก้าห้า อันนี้เป็นออปชันนะครับตัวเริ่มต้นเนี้ยจะได้มาตรฐานเนี่ยเป็นยางขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว แล้วลองมาดูดิครับ อืมการตกแต่งครับ เขาบอกว่าเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยเขายังคงเก็บไว้นี่ดูดิโลโก้แบบนี้ครับพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างเนี้ยอืมยังคงไว้เพื่อความคลาสสิกของตัวรถเพราะว่า Rolls-Royce คือตำนานในเรื่องของรถยนต์นะครับอย่างที่ใครหลายคนรู้ดีและการเปิดประตูครับอืมเป็นแบบ coaching door ก็ยังคงอยู่นี่มือจับดึงแบบนี้ ก็ยังมีมาให้นะครับแต่มันมีความพิเศษด้วยเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเล่าให้ทุกคนฟังกันว่าเป็นยังไงอ่ะแต่เราลองมาดูก่อนนะครับว่าตัวรถเนี่ยอืมสวยจริงอะลองดูดิด้านข้างฮะเออด้านล่างก็เป็นสีดำเงานะตัดกับแถบโครเมียม โอ้โหแล้วดูดิฮะ มันเป็นรถเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาคือมันไม่มีเสาบีตรงกลางแบบนี้แสดงว่าโครงสร้างของตัวรถมันต้องมีความแข็งแรงมากๆนะเขาใช้โครงสร้างแบบว่าอลูมิเนียม space frame นะครับด้านหน้าดูดิด้านหลังตรงนี้เป็นเสาเพื่อรับน้ำหนักตัวรถทั้งหมดเลยนะและเพิ่มความแข็งแรงด้วยเวลาเกิดอุบัติเหตุนะโอ้เขาออกแบบแบบนี้ได้เนี่ยมันต้องเจ๋งมากมันเป็นงานวิศวกรรมชั้นสูงนะครับแล้วดูดิปาดมาฮะโอ้ย shoulder line ตรงเนี้ย โอ้โห อยากจะเอามือลูบเอามือตีสักทีนึงนะฮะสวยมากนะครับลองตามมาดูที่ไฟท้ายครับแม้กระทั่งชิ้นนี้ครับยังเป็นงานละเอียดนะครับที่ Rolls-Royce เนี่ยตั้งใจทำขึ้นมามากๆในแง่ของการออกแบบต้องบอกว่าปกติไฟท้ายของรถนะครับเขาจะมีการเว้าชิ้นส่วนของเหล็กหรือตัวถังเข้าไปเพื่อมีโคมไฟเนี่ยครอบปิดทับลงไปนะครับแต่อันนี้ดูดิเขาเอาตัวถังมาเจาะรูครับแล้วก็เอาไฟท้ายเนี่ยวางลงไปให้มันแนบชิดพอดีเป๊ะๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อให้ด้านหลังเนี่ยมันมีความโดดเด่นและไฟท้ายก็เป็นแบบแนวตั้งด้วยอันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับแต่ต้องบอกว่าไฟท้ายเนี่ยถ้าเราดับรถนะครับมันจะไม่มีสีเลยนะครับเพื่อให้มันแมทช์กับสีตัวรถทุกสีนั่นเองคิดมาละเอียดมากๆแล้วลองดู มันโคตร sleek อะนะฮะเส้นสายชายด้านล่างของตัวรถและนี่ก็เป็นครั้งแรกอีกนะครับที่ด้านล่างครับมี diffuser ด้วยเออเพื่อเพิ่มครับหลักการ aerodynamic รีดอากาศนะครับออกจากด้านท้ายรถได้ดียิ่งขึ้นและแน่นอนครับฝาท้ายเจ้าคันนี้ก็เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับเปิดขึ้นมาได้แบบนี้โอ้แล้วดูการเก็บงานเขาดิฮะ พรมอะนุ่มๆนะ โอ้โหแล้วตรงนี้เนี่ยครอบลงไปเลยจากปกติครับมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถอันนี้จะครอบเป็นสีดำแล้วนะครับอืมการเก็บแบบดีมากอ่ะเป็นพรมชั้นดีเลยนะครับความจุอยู่ที่สามร้อยหกสิบลิตรก็ถือว่าลึกใช้ได้เลยทีเดียวนะและด้านล่างก็ยังมีช่องอีกเบอร์เริ่มเลยนะครับสามารถวางของกระจุกกระจิกนะครับวางสายแบบ emergency charge ได้ดูดีเก็บงานอ่ะดีมากเนี่ยกำมะหยี่เฮ้ย เปิดขึ้นไปอย่างนี้ได้เลยอ่ะ มันมีแม่เหล็กดูดไว้โอ้โหโคตรเจ๋งเลยครับ
No, wasn't it for me?
ถ้าพูดถึงเรื่องขุมพลังนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วคนที่ซื้อรถระดับแบบนี้เขาไม่ค่อยกังวลหรือว่าสงสัยในตัวสเปคสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาออกแบบเนี่ยให้มันสามารถนำพารถเนี่ยขับไปได้ทุกที่อย่างสบายๆอยู่แล้วนะครับแต่ผมขออนุญาตพูดรายละเอียดเนี่ยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รู้กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่ารถไฟฟ้าของ Rolls-Royce เนี่ยเออเขามีขุมพลังให้มอเตอร์มาเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้เองเจ้า Spectre เนี่ยให้มาเป็นมอเตอร์คู่นะครับมอเตอร์ตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ระหว่างล้อหน้าอีกตัวหนึ่งที่ระหว่างล้อหลังนะครับให้กำลังรวมสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อย แปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดมากฮะถึง เก้าร้อย นิวตันเมตรนะ มันนำพาเจ้ารถคันนี้ครับหนัก สองจุดแปดเก้า ตันเนี่ยความยาว ห้าจุดห้า เมตรเนี่ยเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียงแค่ สี่จุดห้า วินาทีเท่านั้น โอ้โห ถือว่าอัตราเร่งเนี่ยไม่เบาเลยนะสำหรับรถขนาดแบบนี้นะครับ แล้วตัวแบตเตอรี่เองครับให้มาเนี่ยขนาดใหญ่ถึง หนึ่งร้อยสอง กิโลวัตต์อาวนะครับเป็นแบบ สี่ร้อยแปด เซลล์นะครับเขาบอกว่าตัวนี้สามารถวิ่งได้ไกลสุด ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ครับเออระยะทางเนี่ยบางคนบอกว่ามันน้อยไปหรือเปล่า แต่จริงๆนะครับวันหนึ่งใครจะขับรถโรลส์รอยซ์ครับ สี่ห้าร้อย กิโลเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากๆเลยในชีวิตจริง และส่วนตัวเนี่ยเออผมก็ไปดูคลิปพี่อู๋มานะเออพี่อู๋พูดก็จริงนะครับว่าใครเนี่ยที่ขับรถโรลส์รอยซ์เข้าไปเติมน้ำมันเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากจะมีความเป็นส่วนตัวมากกว่าใช่ไหมครับอยู่ที่บ้านก็ชาร์จไฟได้ไม่ต้องไปแวะกลางทางที่ไหน อีกเรื่องนึงคือเป็นเรื่องของความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวด้วยนะครับเอออันนี้ก็ถือว่า range เนี่ยมันก็เพียงพอกับการใช้งานของเขานะครับแต่การชาร์จของเขาเนี่ยชาร์จไวเหมือนกันนะ ดี ซี Fast Charge เนี่ยรองรับกำลังสูงสุดครับถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลวัตต์นะชาร์จแบตจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียง สามสิบสี่ นาทีเท่านั้น และตัวนี้ยังรองรับครับ เอ ซี Onboard Charger ครับแรงสุดถึง ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ชาร์จแบตจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยในเวลาเพียงแค่ ห้า ชั่วโมงครึ่งเออก็ถือว่าเออเรื่องแบตเตอรี่เรื่อง performance ของเขาเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับ Rolls-Royce Spectre เนี้ยเป็นรถที่เขาบอกว่าเป็น the world first ครับ Ultra Luxury Electric Super Coupe คันแรกของโลกนะครับ โอ้ต้องบอกว่ามันมีdetail ที่เยอะมากจริงๆ ก่อนที่เราจะเข้าไปนั่งข้างในตัวรถนะครับ ไปดูกันว่าเป็นยังไงเนี่ย อยากให้ทุกคนดูกันก่อนว่าทุกอย่างเนี่ยเราสามารถ customize ได้เขาบอกว่ามีความเป็น bespoke ไงเรียกว่าบอกเล่าเนี้ยความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเราสะท้อนครับผ่านการตกแต่งของตัวรถที่เรียกได้ว่า custom ได้แทบจะเกือบทุกส่วนเลย อย่างสีภายนอกตัวรถครับข้างบนข้างล่าง เลือกเป็นแบบ Aero Two Tone ครับเออหรือว่าเป็นแบบว่า Two Tone แบบเดิมก็ได้นะครับหรือว่าจะให้มันมีแบบเส้นครับคาดด้านข้าง สอง เส้นก็ได้เป็นเอกลักษณ์ ลงแบบว่าลวดลายเลยพิเศษของเราเนี่ยก็สามารถทำได้และเป็นการ paint มือจากโรงงานของ Rolls-Royce ที่อังกฤษด้วย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยรถทุกคันของ Rolls-Royce ยังประกอบที่โรงงานเดียวกันอยู่นะครับเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นเอกลักษณ์มาตรฐานของเขาแบบเดียวกันเนี่ยกับรถที่ถูกส่งออกไปขายทั้งโลกเลยนะครับกุญแจครับนี่ไม่ธรรมดาเลย เห็นด้านหลังเป็นสีแบบนี้ครับเพราะเราสามารถ custom ตัวหนังได้ ซึ่งอันนี้เขา custom มาเป็นสีเดียวกับเบาะด้านในคือเป็นสี Peony Pink นะครับวิธีการเปิดประตูของเจ้าคันนี้ครับผมตรงนี้เห็นป่ะโอ้โหมันหล่อมากอ่ะเออเวลาจะเปิดเองก็ดีนะครับหรือว่ามีคนเปิดให้ก็ได้พอเปิดมาปุ๊บครับเขาบอกว่ารถคันนี้การขับการใช้งานเนี่ยมันเป็นแบบ effortless design คือเราแบบแทบไม่ต้องใช้แรงความพยายามเลยเลยขอให้เราแบบมีหน้าที่บังคับควบคุมมันหรือแค่หย่อนก้นลงไปขับเจ้าคันนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับประตูเปิดแบบ coach door แบบนี้นะครับวิธีการคือเราสามารถดึงมาได้แต่มันมี mechanic ไฟฟ้าบางส่วนผมอ่ะจะอธิบายให้คนดูรู้แต่มันยากมากเลยมันต้องเป็นความรู้สึกที่เรามาสัมผัสที่ตัวเองนะครับวิธีการปิดถ้าอยู่จากข้างนอกครับเราเอาแค่นิ้วแตะลงไปตรงนี้ครับนะครับและเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็จะปิดลงไปแล้ว นี่แบบนี้เลยนะครับ ปิดไปเองจนสุดแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับประตูป้องกันการหนีบด้วยไม่ต้องกลัวนะครับ การเปิดแนวนี้เขาบอกว่ามันช่วยเพิ่มความสง่างามของคนที่นั่งในตัวรถเวลาเข้าและเวลาออก อย่างเวลาเข้าใช่ไหมครับเราก็แค่เดินก้าวเข้ามาครับ แล้วเราก็สามารถหย่อนก้นเนี้ยนั่งลงไปแบบนี้หล่อๆได้เลย เออ แล้วก็ปิดประตูมาได้ครับ วิธีการปิดประตูก็ง่ายมากนะครับ เราแค่เหยียบเบรกลงไปหนึ่งที แล้วประตูก็จะปิดแบบนี้ครับ โอ้โห หล่อจริงๆ
Running from me, do you really?
พอก้าวขึ้นมาครับ ต้องบอกว่าอันดับแรกเลย กลิ่นการตกแต่งภายในดีมาก มาจากวัสดุที่เขาใช้นะครับ หนังแท้รอบคันเนี่ย มันช่วยเพิ่มบรรยากาศเพิ่ม feeling เนี่ยถึงความพรีเมียมของตัวรถ เป็นแบบ Ultra Luxury ได้ดีจริงๆนะครับ detail ตัวรถเยอะมากนะ เริ่มต้นจากการก้าวเท้าขึ้นเนี่ย โอ้โห มันมีแบชครับ Rolls-Royce เนี่ยอยู่ตรงประตูเลย แล้วก็ detail ดูดีนะครับ เรืองแสงเนี่ยเป็นสีเงินสวยมาก แล้วพอเข้ามาด้านในครับ เราสามารถเลือกสีได้หมดนะครับ อย่างคันนี้เห็นไหมเขา match สีเบาะครับกับสีเดียวกับข้างนอกเลยนะครับ Chartreuse แบบนี้เห็นไหมแล้วก็นะครับมีสีขาวนะครับ แล้วก็มีสี Peony Pink แบบนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ custom ได้หมดเลยนะ อยากได้แบบไหนเลือกได้หมดนะครับ และพวงมาลัยเนี่ยโหย วงมันแบบ จับกระชับมือแล้วก็เนื้อหนังดีมากนะครับ feeling ทุกอย่างดีหมด ปุ่มกด มันมีความแบบ solid อะ เป็นโลหะ รู้สึกมั่นใจได้ เออ มันสมแล้วที่เป็นรถแบบ Ultra Luxury จริงๆนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็หนังนะครับ ข้างล่างก็หนัง trim เนี่ยอยากจะได้แบบไหนอะไรยังไง option เนี่ยเลือกได้หมดทุกอย่างนะครับ หลังคา Starlight นะครับ และนี่เป็นครั้งแรกด้วยที่เขามีการบุตรงประตูครับ ฉลุเนี่ยเป็นลาย Starlight แบบนี้นะครับ ทำให้ห้องโดยสารคันนี้มีดาวนะครับ เป็นหมื่นเป็นพันล้านดวงนะครับผม เออนี่เยอะไปนะครับ แบบว่าเยอะมากนะครับ หลายพันดวงเนี่ยอยู่รอบห้องโดยสารเลยกลางคืนเนี่ยมันช่วยเพิ่มนะครับบรรยากาศห้องโดยสารได้ดีมากนะครับ และนี่ครับ ตรงนี้ข้างหน้าก็มีนะ Illuminate Fascia ครับ มันก็จะเรืองแสงเนี่ยเหมือนดาวในยามค่ำคืนได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นเอกลักษณ์ของ Rolls-Royce แต่เขาเนี่ยยังคงความคลาสสิกเอาไว้ไหมมีนาฬิกาแบบนี้อยู่นะครับ และช่องแอร์เนี่ยบอกการตกแต่ง โอ้โห เป็นโลหะจริงอ่ะ มันพรีเมียมสุดๆนะครับ แม้กระทั่งลายไม้ด้านหน้าเนี่ยเขาบอกเป็นแบบ Open Pore แบบด้านนะครับ ที่หลายคนนิยมในตอนนี้มากขึ้นนะ โอ้ feeling มันดีมากอ่ะอย่างกับเฟอร์นิเจอร์แบบ Luxury ชั้นดีเลยที่วางเอาไว้ในบ้านนะครับและต้องบอกว่าแม้กระทั่งไม้ชิ้นนี้ทางโรงงานเขาเก็บเอาไว้สองชิ้นตอนผลิตเจ้ารถคันนี้นะคันที่เราขับหรือสั่งซื้อเนี่ยเพราะเผื่ออนาคตครับเกิดอุบัติเหตุเป็นรอยนะครับแตกอะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถเบิกอะไรชิ้นใหม่ได้อีกชิ้นหนึ่งที่มันมีลวดลายที่เหมือนกันสามารถมาใช้แทนอันเดิมได้เขาเก็บมาให้สิบปีอ่ะโอ้โหโคตรดีอ่ะนะฮะดูช่องแอร์ โอ้ mechanic เนี่ยดีมากนะครับ ต้องบอกว่า Rolls-Royce เนี่ยเขายังคงความเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่การบังคับควบคุมให้มันง่ายนะครับเน้นฟังก์ชันการใช้งานนะครับแน่นอนการกดจอทุกอย่างเนี่ยมันมันอาจจะยากลำบากเกินไปการมีเนี่ย mechanic บางอย่างเนี่ยเออมันก็ยังคงสามารถทำให้ดูดีและใช้งานได้จริงอยู่นะครับเอออย่างตรงนี้ครับสังเกตว่า dial ครับหมุนแอร์คันนี้ไม่ได้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแต่เราสามารถปรับอุณหภูมิตามที่ต้องการได้นะครับแต่โซนข้างหน้านี้สามารถปรับได้สองโซนเลยครึ่งคันบนครับเอาอีกอุณหภูมิหนึ่งครึ่งคันล่างครับเป่าเท้าเนี่ยอยากเอาอุณหภูมิแบบหนึ่งก็สามารถทำได้และแยกได้ทั้งซ้ายและขวาแถมลมครับยังสามารถปรับได้ด้วย soft mid high max สังเกตว่าคันนี้ไม่ใช้คำว่า low นะครับเพราะว่ามันไม่เข้ากับตัวรถอ่าเขาเลยใช้คำว่า soft แทนเป็นลมเบาๆเอื่อยๆออกมาจากช่องแอร์โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับพวงมาลัยปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้าทุกอย่างเนี่ยที่เราจะสรรหาได้เนี่ยมันอยู่ในรถคันนี้หมดเลยนะครับอู้แม้แต่ก้านครับบังคับควบคุมกระจกมองข้างเนี้ย feeling ดีมาก นะครับอืมไม่รู้เลยจะอธิบายยังไงดีคือมันเจ๋งอะนะครับหลายคนถามว่าแล้วฝั่งคนนั่งเนี้ยจะเปิดปิดประตูยังไงนี่นะครับก็มีสวิตช์อยู่ตรงคอนโซลกลางสามารถเลือกเปิดได้กับเลือกปิดได้นะครับมีอยู่สองสวิตช์ช่องเก็บของตรงกลางอือหือ mechanic ดีมาก นะครับเออมันสมแล้วเนาะอันนี้แหละคือรถโรลส์รอยซ์คือที่สุดของอัครยานยนต์ครับสำหรับแบบใครหลายคนที่มองว่ามันคือจุด top สุดในรถยนต์ที่อยากจะใช้คันหนึ่งในชีวิตแล้วนะครับตัวเบาะเป่าลมเย็นอะไรพวกนี้มี option เลือกได้หมดแม้กระทั่งนี่ครับมือจับเนี้ย โอ้โหเหมือนหูหิ้วกระเป๋าชั้นดีอ่ะ เออคือการเก็บงานทุกอย่างมันเนี้ยบเนี่ยมันเนียนหมดเลยนะครับทั้งคันเลยโอ้และการปรับเบาะก็สามารถปรับได้ที่สวิตช์ นั่งแล้วมันสบายนะครับเขาบอกว่าตำแหน่งการนั่งของ Rolls-Royce Spectre คันนี้เขาอยากให้มันมีความแบบ สปอร์ตนิดนึงนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยนั่งอยู่แบบในเรืออะไรแบบนี้นะครับที่มันมีความพรีเมียมสังเกตเส้นข้างนี้จะค่อนข้างสูงนิดนึงแต่บนหัวเนี่ยเหลือๆเยอะเลยนะดูดิครับโปร่งสบายนะครับเรียกว่าแบบ นั่งโดยสารก็ไม่ใช่ปัญหาและเรื่องที่เด็ดที่สุดของคันนี้คือการเก็บเสียงครับกระจกด้านข้างของตัวรถจะเห็นว่าเขาให้มาเป็นแบบสองชั้นและมันหนามากนะครับเมื่อเราปิดประตูลงมาปิดกระจกหมดทั้งคันนี้เรารู้สึกว่าเราตัดมาอยู่อีกโลกหนึ่งที่มันหลีกหนีความวุ่นวายจากข้างนอกนะครับแม้ว่าจะมีรถมอเตอร์ไซค์เสียงดังมากแค่ไหนแต่พอเข้ามานั่งในเจ้า Spectre แล้วปิดมาทุกอย่างเนี่ย มันเงียบสุดๆนะครับเรียกได้ว่าโหมันแบบ สุดยอดรถยนต์จริงๆที่มันเงียบได้แบบนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งคือด้านล่างตัวรถเนี่ยเขามีแบตเตอรี่นะครับเก็บไว้อยู่นะครับอยู่ที่ทางด้านล่างนะครับแล้วก็วัสดุซับเสียงที่จัดเต็มมารอบคันเขาบอกว่าคันนี้มีวัสดุซับเสียงทั้งหมดถึงเจ็ดร้อยกิโลกรัมรวมน้ำหนักแบตเตอรี่ที่ปิดไว้ด้านล่างด้วยนะและเป็นรถโรลส์รอยซ์ที่เก็บเสียงดีที่สุดที่เขาเคยผลิตมาถ้าถามว่ารถครับซูเปอร์คูเป้แบบนี้เออมันมีสองบวกสองที่นั่งข้างหลังจะนั่งได้จริงหรือเปล่าผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเดี๋ยวผมจะไปนั่งให้ทุกคนได้ลองดูกันครับ อ่ะเปิดประตูก่อน เปิดนี้นะอยากเปิดเท่าไหร่ก็ดึงออกไปครับนี่ หยุดดึงปุ๊บเออมันก็หยุดเปิดอ่ะเปิดไว้ก่อนฮะ เปิดไปให้สุดเลย เอ้ยถือว่าคันนี้ประตูเปิดได้กว้างมากอันนี้สุดแล้วนะครับ อ่ะแล้ววิธีการเลื่อนเบาะครับเราก็เอามือโยกคันโยกครับสีเงินตรงเบาะ นี่ปุ๊บ นะครับให้มันไปอย่างนี้ เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะเลื่อนขึ้นไปข้างหน้าเองอ่าและผมเองก็เข้าไปนั่งข้างหลังได้ นะครับ โอ้ย เบาะมันนุ่มสบายมากอ่ะ โอ้นี่เลยนะสุดยอดรถโรลส์รอยซ์เนี่ย ผ่อนเดือนเท่าไหร่นะฮะ <laughs> ผ่อนมีเดือนหนึ่งเนี่ยหลายแสนบาทอยู่นะครับผม อ่ะลองดูนะครับแม้ว่าเป็นรถซูเปอร์คูเป้ของเขาแต่พื้นที่ช่วงหัวเนี่ยยังเหลืออยู่นะ นะครับและตัวเบาะองศาการรับต้นขาเนี่ยใช้ได้เลยที่วางแขนซ้ายขวาเนี่ยดีมากตำแหน่งพอดีพอดีและแอร์ด้านหลังครับปรับได้นะอีกสองโซนซ้ายขวานะครับแต่ไม่มีแยกอุณหภูมิบนล่างเลยนะก็คือเป็นโหมดแบบเดียวปรับลมได้แยกต่างหากนะครับเป็นคอนโซลกลางเนี่ยยาวมาจนถึงข้างหลังช่องแอร์เนี่ยยังเป็นแบบโลหะอยู่อืมกล่องเก็บของข้างหลังเนี่ยก็ยังมีมาให้เลยช่องชงช่องชาร์จครับมีมาให้ครบนะครับเรียกได้ว่าหัวหมอนข้างหลังเนี่ยไม่ต้องดึงขึ้นก็สบายแล้วนะครับอ่ะ ลอง ปิดมา พื้นที่ช่วงขาเหลือไหม นะนี่ครับมันถอยลงมานะตำแหน่งที่ผมขับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบและขับสบายนะครับ ด้านหลังเฮ้ย เหลือเป็นฝ่ามือสอดอะและเท้าสอดเข้าไปใต้เบาะหน้าได้ด้วย ถือว่าคันนี้ <laughs> เป็นคันที่ให้ผมนั่งไปต่างจังหวัดเนี่ยได้อยู่นะเออสบายมากและที่เด็ดของเขาครับคือกระจกมองข้างตรงนี้นะครับเขาออกแบบที่มันมีเสาตรงกลางเนี่ยทำให้เวลาขับไปต่างจังหวัดใช่ไหมไปเที่ยวอยากจะเปิดรับลมรับบรรยากาศภายนอกนะครับชิลๆอย่างเงี้ยสามารถลดกระจกลงได้แล้วพอลดปุ๊บครับเรารู้สึกเหมือนแบบเรานั่งอยู่ในเรือยอชต์ชั้นดีอะ โอ้โหคือมันโล่งมันเปิดวิวกว้างเนี้ยมันให้ฟีลลิ่งที่แบบสุดจริงๆครับคุณผู้ชม
Can we hear? You're not saying a word. Oh, it feels so unreal.
ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวนะครับเอกลักษณ์ของโรลส์รอยซ์เขาที่ให้ร่มเนี่ยมาสองคันซ้ายขวาเนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับและตอนเก็บไปปุ๊บเราไม่ต้องกลัวนะครับมันเปียกค้างเนาะเพราะมีระบบเนี่ยเป่าแห้งให้ออโต้นะครับเนี่ยแหละครับเป็น detail สุดๆสีร่มเนี่ยก็เลือกได้ด้วยนะให้ match กับสีภายใน Peony Pink แบบนี้นะครับผมโอ้โหเจ๋งมากนะครับลืมบอกไปนะว่าช่วงล่างคันนี้ก็เป็น Pana Suspension System นะครับอันเลื่องชื่อของ Rolls-Royce อยู่แล้วแต่ขอติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวถ้าเราได้ขับจริงกันเมื่อไหร่เนี่ยจะมาบอกให้ทุกคนฟังกันว่ามันเป็นยังไงนะครับและนอกจากนี้เจ้าคันนี้ โอ เอส ของตัวรถครับยังออกแบบใหม่นะเป็น Spirit โอ เอส ทำงานคู่กับครับ Whisper Application ในมือถือได้เพื่อไว้ track สถานะตัวรถนอกจากนี้ยังเป็น Community นะครับของเจ้าของรถ Rolls-Royce ทั่วโลกที่สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็สามารถซื้อของเฉพาะครับของกลุ่ม Rolls-Royce อันเป็นเอกลักษณ์ของเขาได้ก็เป็นพวก souvenir อะไรพวกนี้นะครับฝากทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยวันนี้ผมอ๊อฟกับพิสุทธิ์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายฝนตกแล้วเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเปียกแล้วล่ะนะ
Go find some courage. Say it to my face. Say it to my face. Oh, I got to know.